สวัสดีครับผมโค้ชเวชนิเวศแก้วแสงนะครับก็อดีตก็เคยเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะฮะแล้วเคยผ่านการอบรมนะครับการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูจาก เอ เอฟ ซี นะหลังจากนั้นก็ไปเรียนในส่วนของการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะฮะขั้นขั้นพื้นฐานนะครับกับฟีฟ่าที่ที่จัดในประเทศไทยจริงๆคลิป เนี้ยนะครับจะเป็นคลิปในส่วนของ การฝึกผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับนักเตะเยาวชนก็เดี๋ยวเรา มาพูดคุยกันเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับแนะนำตัวนะฮะว่า เเคยเล่นฟุตบอลอะไรยังไงแบบไหนมาบ้างนะครับเรื่องของการผ่านการอบรมอะไรต่างๆนะครับแนะนำตัวกันก่อนแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรมากมายเพียงแต่ว่าชอบที่จะเรียนรู้นะครับในส่วนของการเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็สิ่งที่จะนำเสนอต่อๆไปนะฮะในอนาคตก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคเป็นส่วนใหญ่นะครับเทคนิคใน การเริ่มต้นที่จะเป็นผู้รักษาประตูจริงๆนะครับว่าว่าเขาเริ่มต้นกันยังไงโดยส่วนตัวแล้วนะครับก็เป็นคนพื้นเพนะครับจังหวัดลำพูนนะฮะ ก็สมัยที่ยังเป็นเด็กก็ เล่นเดินสายนะครับกับรุ่นพี่นะสมัยก่อนไม่มีครับในส่วนของโค้ชผู้รักษาประตูนะไม่ก็จะเรียนจากรุ่นพี่นะจากรุ่นสู่รุ่นนะ พี่สอนเรายังไงเราก็ว่าตามนั้นจะถูกจะผิดไม่รู้นะครับก็เพิ่งมาเรียนรู้นะครับในช่วงที่ได้อบรมนะครับในส่วนของการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูจริงๆนะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นการ มันจะมีในส่วนของเทคนิคการรับอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับที่ที่เราไม่เคยได้ เรียนรู้มาก่อน ผมก็จะพยายามที่จะถ่ายทอดนะครับออกมาให้ให้เต็มที่นะครับให้หมด หมดไส้หมดพุงเลยแล้วกันเอาอย่างนั้นเนาะปกตินะครับตั้งแต่เป็นเด็กนะครับผมก็จะเริ่มเล่นนะครับ ตั้งแต่ศูนย์หน้ากองกลางกองหลังตำแหน่งสุดท้ายที่เล่นก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูมันอาจจะเหมาะสมกับตัวเราก็ได้เนาะเพราะเขาอาจจะเห็นว่าเอ้ย คนนี้มีน่าจะเป็นผู้รักษาประตูได้อะไรประมาณนี้นะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับจริงๆแล้วผมก็เติบโตมาจากฟุตบอลเดินสายนะครับก็ไปเดินสายเล่นฟุตบอลกับพี่ๆนะจับพลัดจับผลูนะครับไปได้แชมป์นะฮะในส่วนของฟุตบอลโรตารี่คัพนะครับที่จังหวัดลำพูนเป็นรายการฟุตบอลที่ใหญ่มากในสมัยก่อนนะครับหลังจากนั้น อาจารย์นะครับชัยสิทธิ์แกก็เลยชวนให้ไปเล่นในส่วนของฟุตบอลเยาวชนแห่งชาตินะครับเขตการศึกษาห้าก็ได้แชมป์มา ไปเล่นในส่วนของ ฟุตบอลเขตการศึกษาแปดนะฮะก็ได้แชมป์เหมือนกัน หลังจากนั้นก็ถูกชักชวนเข้ามาเรียนและศึกษาต่อที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ในโครงการช้างเผือกรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นที่สี่ ได้ทั้งรองแชมป์ทั้งแชมป์อะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับก็ตามที่ขึ้นมาให้ดูกันนะครับก็ลองดูกันไปเนาะนะครับเพราะว่าพูดไปแล้วมันยาวมันเยอะหลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นโชคนะครับที่ได้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลให้กับทางสโมสรธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นสโมสร บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ก็เล่นในหลายๆรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถ้วยพระราชทานประเภทกนะครับประเภทขอนะโตโยต้าคัพควีนคัพ แล้วก็อีกหลายๆรายการนะครับที่ ภูมิใจนะครับก็ได้รองแชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทขอนะครับก็ชิงกับสโมสรตลาดหลักทรัพย์นะครับแพ้จุดโทษไป จริงๆแล้วนะครับก็ เรานักเตะทุกคนนะครับมีความหวังมีความใฝ่ฝันนะครับที่จะเป็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับผมก็คนหนึ่งนะครับที่มีความใฝ่ฝัน นะครับที่จะเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับไม่ไม่ต้องดังอะไรมากมายขอสักครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้ติดธงไตรรงค์นะครับเราก็จะรู้สึกว่านั่นแหละคือเกียรติยศสูงสุดของการเป็นนักฟุตบอล นะฮะ มันมากยิ่งกว่า เงินทองนะครับทรัพย์สินนะครับเพราะมันคือความภาคภูมิใจจริงๆจริงๆแล้วนะครับเป็นความใฝ่ฝันของนักเตะทุกคนเลยนะครับว่า ครั้งหนึ่งนะครับเราจะต้องมีธงไตรรงค์ติดหน้าอกให้ได้นะครับ ซึ่งผมก็ถือว่าผมโชคดีมากนะครับที่มีโอกาสได้ติดธงไตรรงค์ นะฮะ เป็นผู้ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับในรุ่นต่างๆนะฮะ ในหลายๆรุ่นนะครับก็ออกไปแข่งขันยังต่างประเทศนะครับแข่งในประเทศไทยบ้างต่างประเทศบ้างนะครับถึงแม้ว่าจะได้ลงบ้างไม่ไม่ได้ลงบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของความภาคภูมิใจ นะครับซึ่งก็อยากจะฝากให้ น้องๆหนูๆนะครับหรือว่าผู้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ จงใช้ความอดทนนะครับความพยายามนะความมุมานะ มันก็จะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราคาดหวังนะครับหรือว่าใฝ่ฝันเอาไว้ทัศนคติครับเป็นสิ่งสำคัญนะฮะทัศนคติในการเป็นผู้เล่นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับคุณจะเล่นในระดับไหนก็แล้วแต่นะทัศนคติคุณต้องได้ฟุตบอลมันมีท้อนะฮะเมื่อไหร่ท้อแล้วเราถอยเนี่ยจบนะฮะจบตั้งแต่ไม่ได้เริ่มนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องสู้ต้องอดทนนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ นะเอาจริงเอาจังกับมันนะครับผมเชื่อนะครับว่าทุกคนจะมีโอกาสนะครับได้สัมผัส ในฟุตบอลรายการระดับต่างๆนะครับเพราะว่าณปัจจุบันก็ฟุตบอลก็ถือว่าเป็นอาชีพนะครับสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเป็นอาชีพหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับคนที่ต้องการเป็น โค้ชผู้รักษาประตูนะครับก็เดี๋ยวผมบอกคร่าวๆไว้ก่อนนะครับว่า เราควรที่จะเริ่มจากตรงไหนนะครับเบื้องต้นเลยนะฮะเราต้องไปอบรมนะครับเรียนรู้นะครับกับ ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไปเริ่มต้นตั้งแต่การเรียนในระดับของ Intro นะครับมาเรียนในส่วนของ C License นะครับของ เอ เอฟ ซี นะครับให้ผ่านก่อนนะครับพอผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราถึงจะสามารถไปต่อในส่วนของการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูในแต่ละระดับได้นะครับมันก็จะเริ่มได้แต่ ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามนะครับก็ถือว่าผมโชคดีนะครับก็ได้เรียนรู้นะครับได้อบรมนะครับผ่านทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้เรียนรู้มาตั้งแต่ Intro นะครับแล้วก็มา เรียนรู้ในส่วนของการอบรมนะครับในหลักสูตร C License นะครับหลังจากนั้นก็เบนเข็มนะครับไปเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะครับก็ไปเรียนรู้ในส่วนของการเป็นโค้ชผู้รักษาประตู ในระดับหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของระดับหนึ่งนะครับก็รอนะครับรอที่จะไประดับสองต่อมีมีด้วยกันอยู่สามระดับนะครับในส่วนของการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูใครอยากเดินทางทางด้านนี้นะครับก็แนะนำนะฮะก็รีบเลยนะครับรีบที่จะไป ค้นหาความฝันของคุณค่อยๆก้าวในแต่ละระดับ หลังจากนี้นะครับหลังจาก คลิปในการ แนะนำตัวนะครับพูดคุยกัน จะเป็นคลิปนะฮะในส่วนของการเรียนรู้นะฮะขั้นพื้นฐานในการ เรียนรู้เรื่องของเทคนิคนะผมจะสอนในเรื่องของเทคนิคเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะอยากรู้ในเรื่อง อื่นๆนะครับเกี่ยวกับกับการเป็นผู้รักษาประตูสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับไว้ใต้ใต้คลิปนะครับอยากรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับมีโอกาสก็จะ มาพูดคุยกันเนาะแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่อยากพลาดการติดตามคลิปดีๆนะครับคลิปที่สอนแบบ หมดไส้หมดพุงนะครับก็รบกวนช่วยกด Subscribe นะครับกดติดตามเนาะนะฮะกดกระดิ่งนะก็จะได้มีแรงนะครับในการทำคลิปต่อๆไป ก็พบกันในคลิปหน้านะครับในเรื่องของเทคนิคการเป็นผู้รักษาประตูขั้นพื้นฐานสำหรับเยาวชนก็เริ่มไล่ตั้งแต่เบสิกเริ่มต้นนะครับ ในการในเทคนิคการรับต่างๆนะไม่เลือกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ set position นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่การรับฟุตบอลในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ